ครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านและกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ อ่าสำหรับช่วงนี้ก็ไดิพาออกมาเมือง หน้าครับพี่น้องครับหลังจากฝนตกอ่า เพิ่งหยุดครับพี่น้องครับตกตั้งแต่ตีสองเมื่อคืน ครับบรรยากาศโดยรวมแปลงหญ้าก็ ถือว่างามอยู่ครับน้ำท่าก็หลายเลยหง หงน้ำแล้ว จากบ่เคยมีน้ำตกมารอบนี้มีน้ำครับ นี่ครับหญ้าลูซี่หญ้า กินนารีปลูกผสมกันครับพี่น้องครับ เพื่อลดต้นทุน เดี๋ยวพาเลาะเข้าไปมั่งเรื่อยๆ มาลุ้นกันว่าสิมีโศกบ่ครับพี่น้องครับเพราะมันเคยขาดไหมครับพี่น้องครับ ตกซ้ำใดซ้ำหนึ่งมันไหลมันก็ขาดดินทรายมันไม่ค่อยแน่นครับ เนี่ยแปลงเขา นี่ครับพอโน่นๆมันก็ยังห่วงน้ำอันนี้หน้าน้องสาวนี่ครับ ต้องลุ้นกันครับ ถ้ามีโศกนี่ก็บันเทิงแล้วครับพี่น้องครับ พี่กายก็ซื้อไส้หมด หกเจ็ดร้อยเงินมาเลยครับไส้ให้กระสอบ มานี่ครับ ป้ากระโพดปลูกไว้กับสวนผัก มาลุ้นกันครับ ถ้ามีโศกมือนี้ก็สิได้หยุดงานอีกแล้วบ่ได้ไปใส่มาใส่ครับพี่น้องครับต้องหา ซื้อทรายมาอัดอีกครับเพราะว่าฝนตกมามันถึงสิขาดไปเรื่อยๆไหมครับ แปลงเขาครับ ยังมีน้ำ โอ้ นี่ แผลนี่บ่ใหญ่ปานใด แต่ว่าถ้าตกมาอีกรอบหนึ่งก็สิขาดลงเลยเด้อครับ นี่ครับ สองแผลสามแผลแม่ง จังแล้ววะนี่ นี่ครับพี่น้องครับขาดอีหลี โอ้ มาดินทรายอยู่บ่หน่อยครับ มันมันเขากลดินมาใส่มันก็ดี ขาดลงอีกเอาครับนอกจากเอากระดาษเอากระสอบทรายไปว่างหมองพุ่นครับ แล้วก็ว่างไหลๆมากครับบ่ต้องเทนะครับเทเอาเอาใส่กระสอบปุ๋ยเลย โอ้โสงไงเลยครับพี่น้อง พูดจากหมองนี้มันเอ่อคุ้มคุ้มห้องน้ำใช่ว่ามันโน่นเนาะครับ ยังมันไหลลงมาคักอยู่ นี่ครับห้อยห้อยห้อยอัดไว้ เดี๋ยวปีกายเอาไม้ตอกไว้กับบ่อยู่นี่ โอ้ มาดินอีกว่าหน่อยเลย นี่บ่ได้ไปใส่อีกละ อโศกอโศกครับพี่น้อง นี่ครับหน้าดินไส้ ข้อเสียของหน้าดินไส้มัน นี่สิได้อัดหลายหม่องอยู่ครับ จากจากมันหงน้ำโน่นๆเนาะมันเป็น มันเป็นไส้เหมือน โอ้ ปวดหัวเลย มาเจอโศกไง ข้างล่างนั่นลงไปเมืองเลยครับ ว่าโศกนี่ก็พอแห้งแล้วเหมือนมือกับบ่แล้วดอกครับ เอาจบไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลายครับกราบสวัสดีครับ